ซี จี ดี มีสาระ บายโซน หก
สวัสดีครับ วันนี้ ซี จี ดี มีสาระ by โซน หก ขอมาประชาสัมพันธ์ในหัวข้อ การเบิกเงินสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลของข้าราชการลูกจ้างประจำและผู้มีสิทธิ์ โดยมี สาม หัวข้อดังนี้ หนึ่ง ผู้ป่วยใน ที่เข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ และศูนย์ศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สอง ผู้ป่วยนอก ที่เข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลของรัฐ สาม ผู้ป่วยใน ที่เข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลของเอกชน ผู้ป่วยใน ที่เข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ และศูนย์ศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ให้ยื่นขอเบิกค่ารักษาพยาบาลผ่านส่วนราชการต้นสังกัด โดยส่วนกลางขอทำความตกลงไปยังกรมบัญชีกลาง สำหรับส่วนภูมิภาคขอทำความตกลงไปยังสำนักงานคลังเขตในพื้นที่ พิจารณาตามหนังสือเวียนกรมบัญชีกลางที่ว หนึ่งหนึ่งสอง ลงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เบิกจ่ายได้ตามเกณฑ์กลุ่มวินิจฉัยโรคร่วม ดี อาร์ จี เอกสารประกอบการพิจารณาขอทำความตกลงประกอบด้วย หนึ่ง สำเนาแบบฟอร์มการบันทึกข้อมูลค่ารักษาพยาบาลประเภทผู้ป่วยใน สอง สำเนาใบเสร็จรับเงิน สาม สำเนาใบรายละเอียดค่ารักษาพยาบาล สี่ สำเนาหลักฐานการจ่ายเงินจากบริษัทประกันภัย ถ้ามี ห้า สำเนาหลักฐานจ่ายเงินของกองทุนทดแทนผู้ประสบภัย หรือบริษัทประกันภัย ถ้ามี หก สำเนาแบบแสดงเจตนาขอเบิกเงินค่ารักษาพยาบาลที่กรมบัญชีกลางกำหนด ผู้ป่วยนอก ส่งเบิกไปยัง ส่วนราชการผู้เบิก พิจารณาตามหนังสือเวียนกรมบัญชีกลางที่ว หนึ่งเจ็ดเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และว สิบเจ็ด ลงวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยนำรหัสโรคและหัตถการเบิกได้ตามอัตราค่าบริการสาธารณสุข สำหรับโรงพยาบาลเอกชนอื่นๆ ส่งเบิกไปยัง ส่วนราชการผู้เบิก พิจารณาตามหนังสือเวียนกรมบัญชีกลางที่ว สามสามสาม ลงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยค่าห้องและค่าอาหารเบิกได้ในอัตรา หนึ่งพัน บาทต่อวัน สำหรับค่าใช้จ่ายอื่นๆ เบิกได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน แปดพัน บาท